รู้ไหมคะมีตัวเลขบางคู่ในนามสกุลที่แรงจนทำให้พี่น้องแตกหักครอบครัวพังยับบ้านแตกสลายขาด ฟังให้จบกันนะคะ มีตัวเลขอะไรบ้างคะอาจารย์ชัญ
โอเคค่ะ จริงๆวันนี้นะคะก็จะมาแนะ3เลขนะคะที่ควรหลีกเลี่ยงถ้าเกิดไม่อยากให้มีปัญหาทางด้านครอบครัวบ้านแตกสาแหรกขาดค่ะ เลขแรกนะคะก็คือเลข 1331 ค่ะ เลขที่2นะคะ6776 และเลขสุดท้ายนะคะก็คือ 3773 ค่ะสำหรับเลขแรกนะคะก็คือเลข 1331 ค่ะ ซึ่งเลขนี้นะคะก็เป็นเลขของดาวบาปพระเคราะห์ค่ะ ก็จะส่งผลให้เป็นคนที่มักจะมีอารมณ์รุนแรง ยอมหักไม่ยอมงอ ถ้าเกิดมีการทะเลาะในครอบครัวนะคะ ก็มักที่จะแข่งกันเอาชนะค่ะ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์นะคะ แตกร้าวได้อย่างง่ายๆค่ะ ส่วนเลขที่2นะคะก็คือเลข 67 76 ค่ะ ซึ่งเลขนี้นะคะก็ถือว่าเป็นดาวคู่ศัตรูเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะส่งผลให้มีปัญหาในเรื่องของความรัก เช่นนะคะ สามีเนี่ยอาจจะมีบ้านเล็กบ้านน้อยค่ะ แล้วก็มีความขมขื่นนะคะในความสัมพันธ์เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็อาจจะถูกหักหลังจากหุ้นส่วนได้ด้วยค่ะ ซึ่งเลขสุดท้ายนะคะก็คือเลข 37 กับ 73 ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเลขร้ายเช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากมีเลขที่เป็นดาวบาปพระเคราะห์2ดวงค่ะอยู่ด้วยกันค่ะ ก็คือดาวอังคารกับดาวเสาร์นะคะ ก็จะส่งผลให้เกิดการทะเลาะวิวาทค่ะ แล้วก็การถูกหักหลัง การเจ็บป่วยผ่าตัดนะคะ ที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดได้ด้วยเช่นกันค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ให้ระวังในเรื่องของการขึ้นโรงขึ้นศาลด้วยค่ะ
นี่แค่ตัวอย่างคู่เลขในนามสกุลที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ถ้าใครนะคะที่เลขนามสกุลตกเลขที่อาจารย์ชัญได้กล่าวไปเมื่อกี้นะคะ ก็อย่าปล่อยผ่านค่ะ แนะนำให้รีบตรวจสอบแล้วก็รีบเปลี่ยนโดยเร็วที่สุดนะคะ ถ้าไม่อยากให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวของคุณพัง